สวัสดีครับ นี่คือ BifinaEX นะครับโปรไบโอติกอันดับ 1 24 ปีซ้อนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับเป็นการฉีกปากซองเนี่ยแล้วก็กรอกเข้าปากนะครับแล้วก็กินน้ำตามนะครับไม่ต้องเคี้ยวนะฮะตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรไบโอติกนะครับที่สร้างสมดุลในเรื่องของทางเดินอาหารนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ย24 ปีซ้อนแล้วแล้วก็มีการจำกัดการจำหน่ายของญี่ปุ่นด้วยนะครับใครที่มีเพื่อนทำงานที่ญี่ปุ่นหรือเป็นคนญี่ปุ่นหรือเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่นครับลองถามก็ได้ครับว่าวันนี้ Amado นำเข้า BifinaEX by Jintan Japan เนี่ยมาจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากินไปนะเห็นผลตั้งแต่ซองแรกครับพอกินไปปุ๊บผ่านไป 7 ชั่วโมงเนี่ยการขับถ่ายครั้งแรกครับถ้าใครมีลูกมีทารกเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็น baby shape นะครับหรือว่าการถ่ายอุจจาระที่สวยและมีสีที่สวยนะครับตัวนี้ครับจะทำให้เป็นอย่างนั้นเลยใครที่มีปัญหาเรอผายลมแน่นท้องไม่มั่นใจพุงป่องนะครับวันนี้ลองกินตัวนี้ดูนะครับเป็นสินค้าที่ไม่ต้องการันตีอะไรเลยครับเพราะว่าอันนี้คืออันดับ 1 24 ปีที่คนญี่ปุ่นเขายกให้แล้วแล้วอามาโดครับไปขอเข้ามาจำหน่ายให้คนไทยได้กินของดีๆนะครับแต่วันนี้มีข้อแม้เดียวครับถ้าซื้อโปรโมชั่นนี้2กล่องเนี่ยจาก 3,000 กว่าบาทลดเหลือ 2,700 ครับแถมฟรีทันทีอีก1กล่องครับแล้วเท่านั้นไม่พอครับวันนี้ให้สิทธิ์เลยนะครับเป็นบัตรตัวแทนจำหน่ายฟรีไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับซึ่งปกติบัตรใบนี้ต้องเพิ่มเงิน 1,000 บาทด้วยนะครับวันนี้คุณจะได้บัตรใบนี้เนี่ยสามารถเบิกสินค้าอามาโดในราคาต้นทุนได้ตลอดถึงสิ้นปีนี้เลยเช่นอยากจะเบิกคอลลาเจนไปขายจาก 1,990 เนี่ยคุณเบิกได้เลย 1,550 เก็บ 440 ไว้เป็นกำไรครับบริษัทจะส่งของให้เลยนะครับเอาไปโพสต์ในกลุ่มตัวกลุ่มไลน์กลุ่มหมู่บ้านได้หมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าออกทีวีโปรไหนแรงแค่ไหนมีบัตรใบนี้สามารถเบิกสินค้าไปขายได้ทุกโปรเลยนะครับแล้วกำไรเนี่ยบริษัทก็จัดการให้นะครับวันนี้ย้ำเลยนะครับว่าซื้อ BifinaEX ครับ2กล่องแถม1กล่องครับทั้งหมดนี้เพียงแค่ 2,700 บาทแถมบัตรตัวแทนจำหน่ายฟรีด้วยนะครับมีการสอนการขายด้วยสอน boost post ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกอันดับ 1 24 ปีซ้อนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับใครที่อยากกินของดีให้รางวัลกับทางเดินอาหารของตัวเองนะครับแล้วมั่นใจมากขึ้นนะครับเอาสินค้าอันดับ1ของญี่ปุ่นไปครับ3กล่อง 2,700 แถมบัตรตัวแทนจำหน่ายฟรีครับ